สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ช่วงเวลา 11 นาฬิกาค่ะ กระทรวงการต่างประเทศเตรียมประชุมความช่วยเหลือด้านต่างๆ ต่อประเทศเนปาล ขณะที่นักกู้ภัยจากประเทศญี่ปุ่นออกเดินทางไปช่วยเหลือชาวเนปาล โดยต่อเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากประเทศญี่ปุ่น 70 คนเดินทางไปยังประเทศเนปาลเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบแผ่นดินไหวโดยเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อโดยสารสายการบินไทยเที่ยวบินที่ TG 319 กรุงเทพกาฐมาณฑุโดยชุดกู้ภัยดังกล่าวเดินทางจากประเทศญี่ปุ่นถึงประเทศไทยเมื่อคืนนี้และได้พักค้างแรมต่อเที่ยวบินไปยังประเทศเนปาลเนื่องจากญี่ปุ่นไม่มีเที่ยวบินไปยังเนปาลโดยตรงสำหรับภารกิจครั้งนี้ยังคงให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกองทัพไทยพร้อมให้ความช่วยเหลือประเทศเนปาลโดยในวันนี้กระทรวงการต่างประเทศจะประชุมในภาพรวมอีกครั้งเพื่อหาหนทางว่าจะช่วยเหลือด้านพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้บัญชาการทหารบกก็ได้เตรียมช่องทางในการช่วยเหลือโดยให้ประชาชนสามารถบริจาคสิ่งของผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5ส่วนทางด้านรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็พอใจภาพรวมการอภิปรายร่างรัฐธรรมนูญในสภาปฏิรูปแห่งชาติพร้อมระบุทุกอย่างดำเนินไปตามขั้นตอน พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงภาพรวม 7 วันในการอภิปรายร่างรัฐธรรมนูญของสภาปฏิรูปแห่งชาติว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยซึ่งหลังจากนี้คณะกรรมาธิการยกร่างจะประชุมหารือกันอีกครั้งว่าจะแก้ไขประเด็นใดบ้างซึ่งคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรเพราะทุกอย่างดำเนินไปตามขั้นตอนตามกรอบรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวส่วนกรณีคณะกรรมาธิการยกร่างต้องการให้คสช.แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเพื่อให้มีการทำประชามตินั้นคงต้องหารือกันอีกครั้งอย่าเพิ่งใจร้อน ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะสหรัฐยืนยันชาวอเมริกัน 3 คนเสียชีวิตจากหิมะถล่มหลังเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงในเนปาล กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแถลงวันนี้โดยยืนยันว่ามีพลเมืองสหรัฐเสียชีวิต 3 คนจากหิมะบนยอดเขาเอเวอเรสต์ถล่มได้แก่แพทย์หญิงมาริสาอีฟจิระวงศ์ลูกครึ่งไทยอเมริกันจากเมืองเอดิสันรัฐนิวเจอร์ซีย์และทำงานเป็นผู้ช่วยแพทย์สำหรับนักปีนเขาประจำเบสแคมป์ใกล้กับยอดเขาเอเวอเรสต์ รวมทั้งนายทอมแท็บลินผู้สร้างภาพยนตร์วัย 61 ปีและนายแดนเฟอร์ดินเบิร์กผู้บริหารของ Google ส่วนเหตุหิมะถล่มจากแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวครั้งนี้ฆ่าชีวิตนักปีนเขาและมัคคุเทศก์ไปอย่างน้อย 17 คนและได้รับบาดเจ็บอีก 61 คน และทั้งหมดนี้คือข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวเที่ยงได้ในเวลา 12 นาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด